ง่ายๆฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็นท่าผ่อนคลายนะคะ ที่ช่วยลดอาการ เครียดต่างๆ จากการเคลื่อนไหวร่างกายทำให้ผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะได้นอนหลับกางนิ้วมือทั้ง10นิ้วกว้างๆนะคะ ข้อมือกว้างเท่าช่วงลำตัวค่ะ แยกหัวเข่ากว้างเท่าช่วงสะโพกค่ะปลายเท้าราบพื้นนะคะ เก็บแกนกลางลำตัวให้ขนานกับพื้นค่ะ มองตรงไปด้านหน้า เราจะแคนเท้าพร้อมกัน3ครั้งนะคะ ช้าๆนะคะ ไม่ฝืนร่างกายนะคะ ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าหย่อนหน้าท้อง เปิดอกลดหัวไหล่ตามองไปด้านหน้า หายใจออกม้วนก้นกบโก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ ตามองที่สะดือค่ะ อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้อง เปิดอกตามองไปด้านหน้า หายใจออกยาวๆผ่อนคลายค่ะ ไม่เกร็งส่วนไหนนะคะ โก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ ตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าแอนหลัง เชิดหน้า หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ จิกปลายเท้าทั้งสองข้างไว้ค่ะ แล้วถ่ายน้ำหนักไปที่ฝ่ามือด้านขวาค่ะ เปิดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ไม่ฝืนร่างกายนะคะ หายใจออกลอดมือซ้ายไปใต้แขนขวาค่ะ วางศีรษะที่ ใต้ฝ่ามือขวาค่ะ ค้างไว้5 4 3 2 1 จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาแล้วยืดแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกลดมือลงค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ วางมือซ้ายลงค่ะ กว้างประมาณเท่าช่วงหัวไหล่ค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปที่มือซ้ายสลับข้างนะคะ หายใจเข้าค่อยๆเปิดแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออกลอดแขนขวาไปใต้แขนซ้ายวางหัวไหล่ค่ะ วางศีรษะใกล้มือซ้ายค่ะ ผ่อนหัวไหล่สองข้างแล้วหายใจเข้าลึก 5 4 3 2 1 หายใจเข้าค่อยๆยกตัวเปิดแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออกวางขวาลงค่ะ หายใจเข้า ไว้ค่ะ ถอยสะโพกไปทับส้นเท้าค่ะ ยืดแขนไปด้านหน้า วางสะโพกลงชายโพสผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาววางหน้าผากลงได้วางค่ะ ดึงตัวลึกกลับขึ้นมาช้าๆจิกปลายเท้าขึ้นไว้ โด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ขยิงขาขวาขาซ้ายขึ้นลงก่อนได้ค่ะ แล้วค่อยวางส้นเท้าทั้งสองข้างลงที่พื้น โด่งสะโพกขึ้นกด ไหล่หาหูนะคะ ยืดเส้นหลังขานิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาว จากนั้นตามองตรงไปด้านหน้าย่อเข่าสองข้างเอาไว้ค่ะ แล้วก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะยืดตัวกลับขึ้นมา ผ่อนหัวไหล่ไปด้านหลัง หายใจเข้าลึกหายใจออกพับลำตัวเอามือจับที่ข้อเท้าค่ะ ดันลำตัวเข้าหาขาค่ะค้างไว้3 2 1มือวางที่พื้นค่ะแล้วส่งเท้าขวาไปด้านหลังส่งเท้าซ้ายตามคู่เท้าขวาโล้ลำตัวไปด้านหน้าเข่าคางวางพื้นค่ะ แล้วสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ค้างไว้ในท่านี้3 2 1หรือจะนั่งขัดสมาธิหรือขัดสมาธิเอาเท่าที่รู้สึก สบายนะคะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นยืดสีข้างขึ้นเยอะๆหายใจออกพับตัวค่ะวาง เวลาเราพับตัวให้ก้นชิดกับพื้นแล้วนะคะ ให้รู้สึกว่าหลังผ่อนคลายสบายๆนะคะวันนี้เราเน้นความคลายเครียดนะคะ 10 รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกให้ยาวค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าท่านี้คอเกร็งนะคะเอาบล็อกมาวางที่หน้าผากไว้อย่างนี้หน้าผากจะยกขึ้นเราจะอยู่ตามท่าได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะคะ อย่าลืมดันสะโพก ให้ สะโพกติดพื้นนะคะใครตึงๆก็ยืดมันออกนะคะ 9 10ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะวันนี้เราจะเน้นความสบายความผ่อนคลายนะคะเราจะไม่เน้นยืดลำตัวมากเกินไปนะคะ ยกซ้ายยกขวาผ่อนคลายสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะต่อท่าสุดท้ายแล้ว ท่าในวันนี้เน้นความสบายเน้นการรีแลกซ์ทำได้ก่อนตื่นนอนหรือก่อนเข้านอนก็ได้นะคะ ยกตัวกลับมาให้ตรงหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆเราจะนั่งทับส้นเท้านะคะเป็นท่าเทพธิดานะคะ นั่งให้สะโพก สัมผัสที่ส้นเท้าของเรานะคะนำมือทั้งสองข้างวางไว้ที่ตักยืดตัวให้ตรงค่ะ ใครที่นั่งท่านี้แล้วอึดอัดเข่าชิดกันไม่ได้ให้แยกเข่ากว้างได้เล็กน้อยนะคะหรือเอาตามถนัดก็ได้นะคะ หรือถ้าใครนั่งแบบนี้ไม่ได้เลยให้เอาบล็อกมาไว้ที่ก้นนะคะจะได้นั่งได้สบายขึ้นเนาะเป็นท่าวัชราสนะค่ะ หายเข้า หายใจออกยกแขนสองข้างให้สูง หายใจเข้า หายใจออกพนมมือที่กลางหน้าอกค่ะแล้วบิด twist เอาศอกซ้ายขัดหัวเข่าขวาไว้ค่ะ บิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานค่ะค้างไว้3 2 1ถ้าวางศอกที่พื้นไม่ได้วางที่ หัวเข่าก็ได้นะคะมันจะง่ายขึ้นเนาะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะเลือก option ที่ตัวเองถนัดนะคะกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกบิด twist ลำตัวเอาศอกขวาวางที่หัวเข่า ซ้ายอันนี้ option แรกแต่ถ้ามีความยืดหยุ่นพอเอาศอกขวาวางที่พื้นข้างหัวเข่าซ้ายแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน3 2 1ค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา แล้ว ก้มกราบเป็นการ slow down ก่อนจะเลิกฝึกนะคะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะท่าง่ายๆช่วยผ่อนคลายนะคะลองฝึกกันดูนะคะฝึกได้ในทุกๆวันช่วยให้ร่างกายคลายเครียดจิตใจคลายเครียดเนาะมันจะส่งผลให้เราสามารถนอนหลับได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะคะฝึกเป็นประจำเป็นฝึกบ่อยๆฝึกจนเป็นวินัยนะคะร่างกายจะรับรู้ว่านี่เราคลายเครียดแล้วนะผ่อนคลายแล้วนะสามารถสบายใจหลับได้ง่ายๆสบายๆได้เลยไม่ต้องเครียดอะไรแล้วนะเหมือนเป็นการไปบอกสมองอีกอย่างเลยนะคะการทำร่างกายเพื่อไปแจ้งเตือนสมองเนาะอย่าลืมฝึกในทุกๆวันนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย